ขออนุญาตอีกไม่เกิน สิบห้านาที แต่น่าจะเร็วกว่านั้น ประเด็นที่ต้องคุยอีกสั้นๆนิดเดียวนะครับก็คือขออนุญาตดูตามสไลด์อย่างเร็วๆโตแล้วไม่ต้องอธิบายเยอะ ประเด็นที่หนึ่ง ท่านยังคงต้องขับเคลื่อนระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะครับต้องมีการด้วยนะ ระบบการดูแลช่วยนักเรียนเนี่ยเต็มกำลัง เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวช่วยให้โรงเรียนแข็งแรงแล้วก็รับสถานการณ์ได้ดี เหตุการณ์หลายเหตุการณ์ยังคง สามารถรอด ผ่านกระบวนการนี้ หมายความว่า ครูแล้วก็โรงเรียนสามารถดีเทคสถานการณ์นี้ได้ก่อน แล้วเข้าช่วยเด็กได้ทันก่อนจะเกิดเหตุไปมากกว่านี้ นะครับขั้นตอนมีห้าขั้นตอนเหมือนเดิม ทีนี้ เดี๋ยวก่อน ทีนี้ในกรอบระบบการดูแลเนี่ยนะครับขออนุญาตนำเรียนท่านนิดนึงว่า ซ้ายมือนะคือกลุ่มสาระ เมื่อท่านยัด องค์ความรู้เข้าไปในหัวเด็กเนี่ยผ่านกระบวนการผมใช้คำแรงๆหน่อยนะเพราะจะได้ไม่ไม่ง่วงง่วง ยัดเนี่ยมันแรงไปหน่อยนะเอาเป็นว่าเอาเอาข้อมูลเนี่ยใส่หัวเด็กเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะตกผลึกเป็นความรู้ทักษะสมรรถนะคุณลักษณะเบื้องต้นทันทีนะครับเพราะฉะนั้นท่านพึงระลึกเสมอว่า กระบวนการกิจกรรมทุกกิจกรรม ที่ใส่ลงไปในโรงเรียนมีผลต่อเด็กทันที เพียงแต่เด็กแต่ละคนตกผลึกไม่เท่ากันเพราะเป็นต้นไม้หลากพันธุ์ แต่ว่าเด็กแต่ละคนจะค่อยตกผลึกเองมันอย่าท้อเรื่องกระบวนการที่ใส่ไปแล้วดูเหมือนมันทีบางทีมันไม่ไม่อะไรนะ ไม่ไม่เห็นออกดอกเลยประมาณนี้มันออกดอกเร็วไม่ได้ครับเพราะต้นไม้บางต้นมันช้ำมาจากบ้านมหาศาล ทีนี้ ผ่านกระบวนการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเนี่ยมันจะผนวกกับ ประสบการณ์ของผู้เรียนนะครับซึ่งประสบการณ์นี้จะมีทั้งประสบการณ์ที่บ้าน นะครับประสบการณ์ ที่การเรียนรู้ด้วยตัวเองซึ่งเรียนรู้ผิดบ้างถูกบ้างอย่างที่เราคุยกันเมื่อสักครู่ที่อัยการดาวคุยให้ฟังเรียนรู้จากการนอกระบบซึ่งก็หลักๆก็คือโทรศัพท์มือถือที่เราเห็นตอนนี้ บวกกันทั้งหมดเนี่ยนะครับแล้วผ่านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนสามเรื่องคือแนะแนว การเรียนรู้ด้วยตนเองนะครับรู้แนะแนวเนี่ยจะเรียนรู้เรื่องสองเรื่องนะครับคือเรื่องอาชีพกับอารมณ์ เพราะฉะนั้นกิจกรรมแนะแนวจึงเรื่องจำเป็นมากท่านต้องทำให้กระบวนการนี้เดินตลอด อย่าเห็นว่าเป็นเรื่องที่ไม่สำคัญแล้วแล้วไปทำอย่างอื่น ประเด็นที่สอง กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกันท่านต้องจัดน้ำหนักของให้ควบคุมให้ดี กระบวนการนี้จะส่งผลต่อการตกผลึกรายวิชาทางซ้ายมือทั้งหมดเนี่ยที่ตัวเด็ก วันนี้สพฐโดยโดยผมเนี่ยเราส่งเสริมการเรียนรู้เนี่ยเราให้ท่านเขียนบทความ ท่านสามารถไปส่งเสริมอื่นๆได้เช่นกิจกรรมโต้วาทีกิจกรรมยอวาที อะไรก็ตามที่มันต้องใช้ความรู้ที่มันต้องขมวดและตกผลึกที่ตัวแล้วออกออกปากออกพูดหรือลงไปช่วยเด็กๆที่เล็กกว่าหรือลงไปช่วยสอนน้องลงไปช่วยดูแลทั้งหมดจะเป็นกระบวนการที่ผลลัพธ์จะตกที่ตัวเด็กที่เรากำลังทำกระทำทั้งหมด กิจกรรมเพื่อสังคมและประโยชน์เนี่ยไม่อยากให้ใช้ตัวนั้นเป็นเป็นตัวตัวแกนคือไม่ไม่อยากใช้คะแนนอยากให้ดูผลลัพธ์แล้วก็หยิบคนที่เก่งหรือคนที่ทำเรื่องดีๆออกมาโชว์ ทั้งหมดจะสรุปเป็นเป้าหมายก็คือสมรรถนะและคุณภาพที่เบื้องต้นผ่านกระบวนการนี้มีระบบการดูแลเป็นตัวเหมือนรางรถไฟข้างล่างหมุนกระบวนการนี้ต่อเนื่อง สิบ สิบสองปี เก้าปีอันนี้เป็นสไลด์ของอาจารย์ดรประสงค์สังฆชัยนะครับผมไม่ได้คิดเองกระบวนการนี้ก็จะทำให้ตกผลึกที่ตัวเด็กรายละเอียดเดี๋ยวค่อยมาคุยกันต่อเอาต่อครับ อันนี้เป็นความสัมพันธ์ระหว่างสามระบบหลักข้างในคือระบบการส่งเสริมความเป็นนักเรียนกับระบบงานคุ้มครองระบบการเรียนรู้ซึ่งอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมซึ่งเป็นโรงเรียนข้างในระบบหลักคือระบบการเรียนรู้แล้วก็ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนสีแดงเนี่ยนะครับส่งผลทั้งระบบสองตัวนี้จะเคลื่อนแล้วทำให้เด็กเนี่ยดีเก่งสุข โดยสภาพนะครับตัววงในจะเป็นตัวช่วยสำคัญของเราซึ่งวันนี้เราถึงเชิญท่านมาพบปะเลขาปปสเชิญท่านครูหยุยซึ่งแล้วก็เชิญอัยการเชิญหมอที่เกี่ยวข้องกันทั้งหมดเลยต้องมาทำงานด้วยกัน นะครับเอาต่อครับ ระบบการดูแลมีห้าขั้นตอนนี้พัฒนาโดยหมอกรมสุขภาพจิตฝ่ายจิตร่วมกับกรมสามัญศึกษาในสมัยพศสี่สามนะครับโดยท่านคุณหญิงกัสมาดังนั้นเนี่ยกระบวนการนี้จึงเป็นโฟลว์ที่เขามี backup รองรับ ของหมอ เหมือนกับ To Be Number One ที่ท่านหลายท่านไม่เข้าใจนั่นเป็นกระบวนการหมอฝ่ายจิตทั้งหมดเลยดังนั้นเนี่ยท่านทำตามขั้นตอนนี้แล้วจัดกระเช้าตามนี้แล้วก็เคลื่อนตามนี้มันก็จะค่อยๆจัดกระเช้าเด็กลงไปแล้วก็ใส่ยาข้อสำคัญ กระเช้าไม่ได้อยู่ตลอดไป เด็กพอพลิกปุ๊บเขาสามารถเปลี่ยนกระเช้าได้ทันทีท่านต้องหมั่นเช็คแล้วก็จัดกระเช้าใหม่เสมอ นะครับขั้นตอนอื่นก็คือเป็นการขั้นตอนการส่งต่อคือการเอาความช่วยเหลือเข้าหาตัวเด็กให้ได้ไม่ว่าจะเอาออกไปนอกโรงเรียนหรือดึงเด็กหรือความช่วยเหลือข้างนอกเข้ามาโรงเรียนเป็นการส่งต่อทั้งคู่ต่อครับ การดูแลมีแบบอย่างการเรียนรู้ที่ไม่เหมาะสมเนี่ยห้ารูปแบบจากคุณหมอประยุกต์เสรีเสถียรนะครับศูนย์พระจิตที่หนึ่งอันนี้เป็นข้อมูลจากทางหมอ ห้ารูปแบบนี้ถ้าท่านเข้าใจหลักการ จะมีผลผลที่ตามมาคือข้างล่างนี้นะครับที่วงเล็บอยู่ข้างล่าง นะครับแบบอารมณ์รุนแรง บาดแผลทางใจเพราะซึมเศร้าสารเสพติดกลุ่มนี้ก็จะเลือกใช้สารเสพติด นะครับการอีกอันหนึ่งคือเลือกฆ่าตัวตาย นะครับกลุ่มที่สองแบบตามใจเกินไปพวกนี้ก็จะมีอาการนอนแล้วดิ้นพลัดพรากนะครับ อ่าแล้วก็แบบเผด็จการอันนี้เด็กจะไม่มั่นใจท่านต้องทำกระบวนการให้เด็กเปลี่ยนวิธีเปลี่ยนพฤติกรรม ด้วยการให้ความมั่นใจด้วยการมอบหมายงานสำคัญเขาจะมั่นใจขึ้นนะครับแบบปล่อยปละละเลย อันนี้ผลที่ตามมาคือขาดความรักความมั่นคง กลุ่มนี้จะพบมากในเด็กเร่ร่อน แล้วก็กลุ่มเด็กที่มีความเสี่ยงสูงที่จะท้องก่อนวัยเรียนเพราะท่านต้องต้องใส่ยาด้วยการรวบ ช่วยเหลือด้วยการทำให้มีพ่อหรือแม่คนที่สองในโรงเรียน และกระบวนการเติมกระบวนการสร้างความใกล้ชิดและความมั่นใจที่เขาจะมีคนที่เป็นผู้ใหญ่เป็นที่พึ่งในโรงเรียนให้ได้ แบบอย่างที่ไม่ดีเกณฑ์พานเนี่ยก็คือมีตัวอย่างไม่ดีจากบ้าน วิธีการแก้ปัญหาก็คือบ้านนี่คือหมายถึงตัวบ้านและบริบทครอบครัวเขาอยู่นะครับ ไม่ได้หมายถึงพ่อแม่อย่างเดียว เกณฑ์พานเนี่ยก็ท่านก็สามารถพวกนี้เก่งนะครับ ท่านแปลพลังเป็นบวกด้วยการมอบหมายหน้าที่สำคัญให้เช่นเป็นหัวหน้า เป็นรองหัวหน้า เป็นผู้ช่วยครูในการตรวจเวรตอนเช้า ไม่ใช่เวรที่เรากำลังเยอะนะเวรตอนเช้ายังคงอยู่นะครับนั้นกระบวนการนี้เด็กก็จะแปลสภาพไปเอง หลายคนเนี่ยจะยืนคอแข็งเพราะว่าฉันเป็นผู้ช่วยครูแล้วทำผิดไม่ได้อาย หรือรักศักดิ์ศรีกระบวนการจะเปลี่ยนเพราะนานเข้าเนี่ย ท่านอย่าลืมนะครับ กระบวนการเปลี่ยนมนุษย์ ยี่สิบเอ็ด วัน คิดประเด็นขลุ่ย ใยสมองที่เกี่ยวข้องกับขลุ่ย ทุกอันจะโยงเข้าหากัน เมื่อท่านกระทำต่อเนื่อง ยี่สิบเอ็ด วัน สมองจะสร้างท่อไขมันมาหุ้มใยสมองนั้นทำให้การเรียนรู้ถาวร ปัญหาคือท่านต้องทำให้การเรียนรู้ที่ถูกเท่านั้นที่ไปที่ตัวเด็ก ถ้าท่านให้เด็กเรียนรู้ผิดปุ๊บเนี่ยมันก็จะถาวรเหมือนกัน <laughs> นี่คือเรื่องที่น่าอันตรายสุด ดังนั้นกระบวนการโรงเรียนท่านต้องควบคุมกระบวนการเรียนรู้ ให้เป็นเรื่องที่ถูกต้องเสมอและเหมาะควรและก็กัลยาณมิตร เหตุผลนี้คือจะทำให้เด็กจะเปลี่ยนพฤติกรรมไปเองเรื่อยๆ วันนี้ขออนุญาตเรียนพวกเราว่าสำคัญนะครับ วันนี้เด็กหลุดล่องมาสองปีด้วยโควิด สิบเก้า ถ้าเกิดเราช้าไม่เกินห้าปีนี้จะเกิดเหตุไม่คาดหมายในโรงเรียน ผมประเมินว่าจะต้องมีครูสักคนถูกเชือดคออยู่ในโรงเรียนแล้วตายคาโรงเรียน แต่ว่าผมพูด on air ไม่ได้วันนี้ถือเป็นเป็นวันปิด คือมันระบบปิดคุยได้ ภารกิจเราคือต้องทำเด็กให้กลับเข้าร่องโดยด่วน ต่อเนื่องนะครับสามปีเป็นอย่างน้อยนะครับ ท่านต้องคุมกระบวนการ onsite ให้เกิดการเรียนรู้ตลอดเวลาที่ถูกต้อง ทุกวิถีทางต่อ ทำแผนเผชิญเหตุให้ชุดหลักสามปอเหมือนเดิม นะครับ แล้วก็สี่นิยาม ตัวนี้ไม่อธิบายโตแล้วอ่านเอาเองต่อ กระบวนการทำงานเรื่องการก่อนและเกิดและหลังเนี่ยก็มีตัว guideline ให้อยู่แล้ว อ่านเอง โตแล้ว เดี๋ยวนะ ข้อมูลเด็กเป็นความลับขั้นสูงสุดนะครับ พึงระวังนิดนึง ท่านต้องรักษาความลับของเขา เดี๋ยวเรากำลังพยายามจำระบบกับทางสการไอ้กลุ่มอะไรนะกสศเนาะเพื่อทำไอ้ตัว ข้อมูลบางอย่างให้ขยายฐาน ถ้ามันเป็นก็จะเป็นตัวช่วยในการทำงานให้ลดลดโหลดลง การทำแผน ทำงานให้ละเอียดขึ้นกว่าเดิมทุกเรื่องนะครับหมายถึงว่าทั้งระดับเขตและโรงเรียนจะรอด ต่อ อ้าวเหรอผิดสไลด์ จริงจะให้ดูแผนเผชิญเหตุแผนเผชิญเหตุเนี่ยมันมีเรื่อง เอ่อ มันมีวันนี้แผนเผชิญเหตุที่ท่านต้องกลับไปปรับใหม่ทั้งหมด เอาสไลด์ถูกแป๊บเดียวครับดูนี้นิดเดียว องค์ประกอบแผนเผชิญเหตุนะครับหนึ่งต้องมีข้อมูลที่ครบถ้วนของแผนของของโรงเรียนนั้นๆและบริบทมีแผนที่ที่ตั้งอาณาเขตจำนวนครูนักเรียนสภาพความเสี่ยง ท่าน mapping ให้ละเอียด ชุมชนกำหนดจุดเสี่ยง จุดเสี่ยงเนี่ยไม่ได้เสี่ยงเวลาเดียวนะครับบางพื้นที่มันเสี่ยงผิดเวลาเช่นพื้นที่นี้ตอนถนนเส้นนี้ข้างๆเรียนเนี่ยพอคืนมันเปลี่ยว ตกเย็นมันเปลี่ยวกลางวันไม่มีอะไรเลย แต่พอตกเย็นปุ๊บทุกคนแปลกมันเป็นถนนบางถนนมันไม่มีคนเลยเงี้ยเปลี่ยวกลายเป็นจุดเสี่ยง โอเค ต้องมีผู้ บัญชาการเหตุการณ์และผู้อำนวยการเหตุการณ์ในแผน ไปปรับด่วนเลยขณะนี้มีทุกทุกทุกที่ผมมาเช็คมาเกือบทั่วประเทศแล้วไม่มีเลย แล้วก็มีฝ่ายป้องกันต่างๆฝ่ายป้องกันเหตุ ฝ่ายอพยพบรรเทาสาธารณภัยการส่งต่อนักเรียนครับอันนี้ต้องจำกับทางทีมบรรเทาสาธารณภัยในพื้นที่หรืออปพรฝ่ายพยาบาลต้องจำกับกระทรวงสาธารณสุขในพื้นที่ฝ่ายรักษาความปลอดภัยจำกับตำรวจมหาดไทยกำนันผู้ใหญ่บ้านชรบ อันนี้เป็นเรื่องเดียวกันที่กำลังพูดถึงเรื่องอยู่เวรทั้งหลายนะมันเป็นเรื่องเดียวกันที่ทำงานด้วยกันฝ่ายช่วยเหลือเด็กต้องจำกับบ้านพักพม เอ็น จี โอ ในพื้นที่ซึ่งทั้งหมดเมื่อจำกันแล้วเนี่ยครับต้องมีการทดสอบแผน และต้องมีการอ่าอะไรทำความรู้จักระหว่างคู่ต่างๆที่เราที่ผมจำให้ดูเนี่ยท่านต้องเจอหน้ากันต้องรู้จักกันมีเบอร์โทรกันเคยมีไลน์กลุ่มด้วยกันคุยหากันบ้างอะไรกันบ้างเดือนหนึ่งต้องทดสอบแผนทีหนึ่งสมมติสถานการณ์ที่เป็นไปได้จริงในโรงเรียน เพื่อจะได้มั่นใจได้ว่าเขาปฏิบัติได้ถูก นะครับเขตก็ต้องมีการสมมติสถานการณ์ของเขตว่าเกิดเหตุนี้เขตต้องทำอะไร การสื่อสารต้องมีการสื่อสารหลักรองเมื่อกี้ที่ท่านผู้อำนวยการอนันตศักดิ์พูดเนี่ยเรากำลังจะทำแผนปฏิบัติการในกรุงเทพปลอดภัยซึ่งเคยทำมาก่อนแล้วเราจำกับบชนเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวจะเชื่อมระบบสื่อสารทั้งหลักรองเข้าหากันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวกระบวนการนี้ก็จะเกิดการครอบคลุมทั้งอาชีวะสำนักการศึกษากทมแล้วก็เขตกรุงเทพทั้งหมดเพื่อควบคุมพื้นที่เสี่ยงทั้งหมดทั้งระบบ ในกรุงเทพก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวนอกกรุงเทพท่านเอาไปลองปรับใช้ได้เลย แนวป้องกันทั้งหมด ท่านต้องทำเครือข่าย ทำเครือข่ายแกนนำเยาวชนที่ลักษณะปกปิดที่เขาให้ส่งข่าวให้เราได้เงียบๆนะครับแล้วก็ทำดีมีรางวัลทั้งใครก็ตาม แต่การให้รางวัลเนี่ยคนที่ทำงานเครือข่ายที่ที่ส่งข่าวให้เราต้องให้รางวัลอย่างอื่นนะครับไม่ใช่รางวัลเครือข่ายบอกบอกข่าวเขตดีเด่นเด็กออกไปตาย แล้วก็ ฝากคือการรายงานวันนี้เรามีข้อกำหนดมาตรการรายงานเขตหรือโรงเรียนที่รายงานล่าช้าและพยายามจัดการเหตุตัวเองเนี่ยปีที่แล้วก็โดนได้รับผิดชอบทางปกครองก็คือได้รับขั้นบ๊วยสุดของเขตไป เพราะของโรงเรียนที่ไม่ปฏิบัติตามมติหรือตามมาตรการรายงาน นะครับแล้วก็ การรายงานข้อสำคัญคือกรุณาสื่อสารเรื่องดีๆด้วย คุณอยู่เมื่อกี้ก็คุยก็ตรงกันผมคุยทุกที่ มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในระบบเยอะแยะแต่ไม่มีการรายงาน ผม เนี่ยที่เมื่อกี้ที่คุยเรื่องอะไรนะไอ้ ไอ้ลูกประคบที่จันทบุรีเนี่ยก็ยังไม่มีรายงานมาเป็นเรื่องเป็นราวนะเดี๋ยวกลับไป นะเรื่องเยอะแยะเลยทำดีเยอะแยะแต่ไม่บอกเราเลยสวทไม่ทราบหรอกครับ ท่านต้องรายงานแล้วรายงานเป็นครุฑมาเลยรายงานส่วนตัวมาก่อนแล้วรายงานเป็นครุฑมาด้วยแล้วไม่ต้องเยินเยอะไม่ต้องหนาปึกเอาสองแผ่นพอ ถ่ายนิดหน่อยพอแต่ส่งมามันก็จะเข้าไปช่องสำนักที่เขารับผิดชอบแล้วมันก็เกิดของดีๆเกิดขึ้นนะครับการส่งเสริมให้เกิดพสน ที่ทำงานได้อย่างคล่องตัวขึ้นนะครับเดี๋ยวเรากำลังวันนี้เราอบรมเพิ่มมันมันเหลืออยู่ หกพัน เราขยับไปเป็นหลักหมื่นแล้วปีที่แล้วโดยการใช้งบแหย่บางเขตก็ทำไปแล้ววันนี้ท่านกลับไปขยายต่อไม่ต้องรอนะครับไปต่อไม่รอแล้วนะ สะบัดหัวเลยสะบัดผมเลยนะครับแล้วก็ เรียนท่านว่า จุดสำคัญอันหนึ่งที่เราจะอยากจะย้ำเรื่องนี้ทั้งหมด ก็คือ ท่านให้โรงเรียนทำแนวป้องกันให้เข้มแข็ง ท่านออกแบบแนวป้องกันแต่ละเขตให้เข้มแข็ง เมื่อ เกิดเหตุซึ่งยังคงต้องเกิดอยู่ดี มันจะกลายเป็น สุดวิสัย คือได้กระทำการในหน้าที่เต็มกำลังแล้ว แต่ถ้าท่านวางแนวไม่เข้มแข็งไม่มีหลักฐานปฏิบัติไม่ทำอะไรเลยวันเกิดเหตุกลายเป็นเราประมาทครับและวันนี้โซเชียลแรงมากสังคมพร้อมจะตำหนิทุกเรื่องที่จริงไม่จริงก็ไม่รู้ ระหว่างมีอะไรไม่สนใจ ขอให้คุณได้พูดก่อน ดังนั้นวันนี้เราจึงต้องทำงานละเอียดลงกว่าเดิมผมเป็นห่วงทุกท่านแล้วก็ปรารถนาดีอยากให้ท่านรอดปลอดภัยรวมถึงเด็กๆของเราด้วยผมเชื่อว่าวันนี้หลายท่านในที่นี้นะครับเคยผ่านประสบการณ์สูงมาแล้ว นะครับอย่างท่านนิรุตเนี่ยโชคดีที่มาทำงานศูนย์ปลอดภัยอยู่ระยะหนึ่ง ก็ได้ประสบการณ์ ที่ทำเคสอย่างมหาศาลอย่างเวลารวดเร็วเพราะว่าจะถูกสั่งให้ไปแบบ ทันทีทันใดประจำ นะอยากรู้ก็ไปถามเคสท่านนิรุตเอานะครับแล้วก็มีหลายท่านที่เผชิญเคสด้วยกันอยู่แล้วก็ต้องต้องขอบคุณพวกเราทุกคนอีกครั้งหนึ่งที่กรุณานั่งอย่างสงบนิ่งและไม่หลับ มีความตั้งใจสูงปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับ หมดแรงแล้วครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ